โลกชนกัน ทันแต่โลกชนกันครับทุกคนเมื่อกี้
จื
ไม่ได้
เอ้ย เขาไปไหนนะ
ตอนนี้เมื่อโลกชนกัน พลังที่โหดร้ายและเลวร้ายที่สุด กำลังจะเกิดขึ้น ไม่มีใครหยุดมันได้ เอ้ยเอ้ย เจ้าเด็กผีไปให้ออกไปด้วยพี่หมิงมีของเล่นอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนเขาโวยวายพี่หมิง เฮ้ย เฮ้ยเล่นกับฉันสิอุ้ยออกไม่ได้ พี่หมิง แย่แล้วล่ะครับทุกคน
อืม
ตอนนี้พี่หมิงกับป๊าป๊าก็หาทางออกไม่เจอแล้วครับแต่ว่าเขาบอกว่าเราอ่ะจะต้องเอาอะไรอ่ะ
แฟด
หาความลับจากการถ่ายภาพ เราอ่ะ จะต้องเอาตัวฟิล์มนี้แหละมั้ง เข้าไปใส่เพื่อถ่ายรูปก่อนพี่หมิง ไปเลยเอาไปเลย
จึ๊บ
ใช่ ไปถ่ายรูปก่อน ใช่
เอ้าทำไม่ได้
ต้องเปิดหน้ากล้องก่อนลูก
นับก่อน
ใช่เราต้องเปิดหน้ากล้องก่อนนะครับทุกคนดูเหมือนว่ากล้องต้องเปิดจากด้านหน้านะครับ ใช่แล้วแล้วทีนี้เราก็เอาฟิล์มเข้าไปพี่หมิง ถูกต้องครับ ตอนนี้เราต้องการหาความจริงจากภาพแหละครับทุกคนเพื่อที่ว่าเราอ่ะ จะออกจากห้องนี้ได้ ใส่ฟิล์มพี่หมิง ชึบมา
ตาเลยนะ นะ
เอ้ยแต่ป้าสงสัยจริงๆว่า ตรงฉากนั้นมันไม่มีสีสันแต่ทำไมเราถ่ายมันถึงมีอะพี่หมิง เฮ้ยแปลกมากเลยไม่ต้องวิ่งมองเจ้าเควิ
เคเลยนะหน้ามันอย่างนี้
เอ้ยเจ้าพิกแมน ไม่ต้องมามองเลยนะ
โอ้ยแวบเข้ามาได้ไงฮะหรือว่าคานมา ฮึ
พี่หมิง ล้างหรือยัง
ค้าง
นี่แล้วก็เอาฟิล์มไปใส่เครื่องฉายนะพี่หมิง
ขาย
ใช่ มาแล้วเรามาดูกัน
ตัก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 
เดินเครื่องเต็มที่ดูก่อนสิ
เฮ้ย
มันคืออะไร
ฟิล์ม
มันคือรูปน้องยังไม่ใช่ ใส่ฟิล์มในเครื่องฉาย เราต้องไปถ่ายรูปใหม่แล้วแหละ อ๋อพี่หมิง ป๊ารู้แล้วแหละเราต้องเคลื่อนใช่
นี่ไง
นี่มันเป็นสวิตช์
กด
กด ใช่แล้วถ่ายเราได้ฟิล์มออกมา ไปเลยเราเอาไปซ่อมทันทีเลย ป๋าคิดว่าวิธีนี้น่าจะใช่แหละต้องไปล้างก่อน
ห้องยังไม่
อย่าลืมปิดประตูไม่งั้นมันจะล้างไม่ได้ อี เมื่อกี้ป้ากับพี่หมิงหาทางไม่เจอแล้วครับเพื่อนๆว่าเราจะทำยังไงถึงจะทำให้สวิตช์มันกลับคืนมาได้
ได้แล้ว จึ๊บใส่เลย นี่ ไม่ต้องไปมองหรอก
เดินเครื่องเต็มที่ นั่นไง เจอแล้ว ความลับถูกเปิดเผยออกไปดูซิว่ามันมีไหม เฮ้ยมีจริงด้วย
เบิด
เอ้ย เอ้ยยังยัง ยังไม่พอ ยังเหลืออะไรอ่ะเขาบอกว่า
นี่ไง
ดอกไม้
ไข่
ดอกไม้เขาเป็นยังไงขอดูก่อนหน่อย
ฮะ
ขอดูดอกไม้ก่อน อุ้ยดูเหมือนว่าเขาจะตุยแล้ว
ใช่
ไม่ได้ถ้างั้นเราต้องไปเอาฟิล์มใหม่ ป๋าเริ่มเข้าใจแล้วแสดงว่า
ต้นรับ
ฟิล์มกับภาพที่เราถ่ายไปสามารถชุบชีวิตสิ่งที่มันเคยตุยเย่ไปแล้วให้กลับคืนมาได้ ในที่สุดเราก็รู้ความลับแล้วพี่หมิง ไปเลย เอาฟิล์มไปล้าง แล้วเจ้านิวหายไปไหนอ่ะ
เจ้านิวอยู่ข้างนอก
อี
อยู่กับแมวดำ ใส่แล้ว มีฟองผุดขึ้นมาด้วยป้า
มันจะรู้หูหาอยู่นานเลยแล้วครับทุกคน โอ้โหพลังเต็มที่มาแล้ว พี่หมิงไปดูสิเขาคืนชีวิตหรือยัง เอ้ยนี่เอ้ยระวังระวัง เรียกเจ้านิว
นิว
นิวนิวนิวแล้วมาล่อให้หน่อย วิเจ้านิวดูดพลังมาแล้วพี่หมิง วีดูดเกสรมาแล้ว
นิวเก่งมากเลย
สุดยอดเลย
ไปไหนอีก
ไปกัน ประตูห้องได้เปิดแล้วพี่หมิง
ไปทางนี้
นั่นไงใช่
ยึบ
ในที่สุดเราก็ผ่านเข้ามาที่ห้องนี้เหมือนเดิมได้แล้วพี่หมิง
เด็กนี่
ไม่เราต้องรีบเอาเข้าไปเครื่องปรุงยา
จึ๊บ
ไปเลย
จึ๊บ
ตอนนี้เราต้องมาเล่นแร่แปรธาตุใส่ความร้อนเข้าไปพี่หมิง
ไปเลย
ผสมกันกับสีเขียว ดูสิว่ามันจะออกมาเป็น
อย่าตุ๊ดตู
ยาอะไร ดูตรงนี้สิ
เขียว
เป็นรากไม้เขียวไปหมดเลยอ่ะ มันคือ
ไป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 
ไปแล้วมันคืออะไร
นี่ยังเศร้าอยู่เลย
สารสีเขียว ไหนลองดูสิจะโอเคหรืออุ้ย นี่คือสารอันตราย
เอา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 
เอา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 เด้งดึงไปเลยอ่ะ
เด้ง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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 อะไรของเขาเนี่ย เอ้ย
ไปไหนอีกนะ
เด้งไม่หยุดเหรอโอ้ยอย่าใส่เวียนหัว น่าจะไม่ใช่แหละพี่หมิง
ไปนู่นแล้ว
ใช่โอ้ ป้ารู้แล้วพี่หมิง เราต้องเอาเจ้า
นี่
เด็กผีมา
เรายังไม่ได้เอาสีแดงแล้วก็สีเขียวเลย
ใช่ยังขาดอยู่อีกหนึ่งสีแหละพี่หมิง
จิ๊บ
สีนี้เหรอ สีแดงแล้วก็สีเขียว
ใช่
จะถูกต้องไหมอะพี่หมิง ตอนนี้ป๊าป๊ากับพี่หมิงได้ทำการผสมสีใหม่แล้วครับเพื่อนๆทุกคนดูนะ
เออ
ว่ามันจะได้ผลเปล่าอุ้ย มันไม่ได้ผล
นี่ไง
อุ้ยมันออกมาเป็นสี
ฟ้า
อุ้ย ฟ้าฟ้าอมเขียว หรือว่าสูตรนี้จะถูกต้องพี่หมิง ไหนลองดูสิ อุ้ย นี่มันคือสูตรเพิ่มน้ำหนัก
โอ้โห
โอ้โห
เป็นยางยืดเลยนะ
ตัวบวมเป็นไข่ต้มไปเลยพี่หมิง
แล้วก็อันนี้
ไม่ใช่เอาไปตรงทางนู้นทางออกเลยพี่หมิง หนักสิหนักกว่าเดิมเยอะเลยสิ บวมอย่างกับไข่ต้มเลย
ไก่ยอง
โดนดูดเข้าไปแล้ว เฮ้ยนั่นไง ในที่สุด ก็ถูกเปิดออกมาแล้ว แล้วจะไปดูเขาทำไม ตอนนี้เรามาข้างนอกแล้วครับทุกคน
นี่มานี่หน่อย
โอเค
นี่
นี่ไง มันต้องเป็น
ไม่ใช่ใช่ใช่
ดอกไม้ที่เราตามหาได้ไงใช่จริงด้วยนิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกวน
เฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้วสิพี่หมิง
นิวจะไปทำอะไร
เฮ้ยนิวกลับมาอย่าไปยุ่งกับเขาเฮ้ยนิว เฮ้ยนิวมานิวเร็วมาเอาต้นไม้ก่อนไป
เร็วเร็วเร็ว มาเอาต้นไม้ก่อ น
ไปเร็ว เราเอาเกสรไปปรุงยาก่อนพี่หมิงเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไม่ต้องไปตามจับพี่หมิงไปเอาเกสร
นิวไม่ต้องสนใจเขาหรอก
ป๋ารู้แล้วว่าต้องทำยังไงพี่หมิงเนี่ยต้องเอาปืนใหญ่นี่ยิงช่วยเจ้าหุ่นยนต์
โอเค
ดูก่อนดูก่อนไปโผล่ตรงไหน เอาพร้อมเอาเลย ก่อนเจ้านิวไปถึง ยิง ตั้มเจ้านิวจับได้หรือยังใส่เข้าไป อยู่ไหนอะ
นู่น
ยิง
เร็วเร็ว
ยิง ไปตามไป มันหายไปไหนแล้ว
อืม
จับ จับเลยไปจับเลย ในที่สุดเราก็จับเจ้าเด็กผีได้แล้วครับทุกคน
โอ้ตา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 ดูตา
พี่แดงกำลังงงอยู่เลยเอา
ไปเลย
จัดการ ไปเลย
เดี๋ยวนิวมาตัวนี้ต่ออ่ะ
ไปเรารีบไปเก็บเกสรออกมาดีกว่าพี่หมิง ตอนนี้เรากำลังจะได้ครบแล้วนะทุกคน ในที่สุดเราก็ได้
ได้
เกสรดอกไม้ครบแล้วครับ พี่หมิงเร็วรีบเอาเข้าไปเลยเร็ว ก่อนที่เจ้าเด็กผีมันจะออกมา เร็วๆเข้าเร็วๆเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันยอมให้เราเข้าอ่ะพี่หมิงแย่ละสิตอนนี้เฮ้ยเจ้านิวนิว
นิวอย่าไป
เฮ้ยแย่ละสิตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ดูดวงตานั่นสิพี่หมิง ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้ แย่แล้วครับทุกคนตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้วทำยังไงดีล่ะ ให้อ่านก่อนอ่านก่อนหน่อยโลกชนกัน
ไม่ใช่ค่ะ
ไปไม่ได้อ่านเลย โลกชนกัน ทันแต่โลกชนกันนะทุกคนเมื่อกี้ อ่านไม่จบเลย
เอ้ย น้องไปไหนนะ
ตอนนี้เมื่อโลกชนกัน พลังที่โหดร้ายและเลวร้ายที่สุด กำลังจะเกิดขึ้น ไม่มีใครหยุดมันได้ เฮ้ย ไม่เป็นไรละพี่หมิงปาว่าเราต้องรีบ เอาเกสรตัวสุดท้ายไปผสม
เอ้า
เฮ้ย ไปตรงนู้นแล้วเร็วๆเข้าเร็วมาติดอะไรตรงนี้เร็วๆ
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยแย่แล้ว แย่แล้วเจ้าเด็กผีทำอะไรเจ้านิวเร็วๆเข้าเร็วเร็วใส่เข้าไป ผสมยาที่ถูกต้องพี่หมิง
เสีย
ผสมยาที่ถูกต้อง
เสีย
สีแดงสีแดง สีแดงต่อด้วย สีชมพู เขาบอกว่าเราจะปรุงยาสำเร็จหรือเปล่า เฮ้ย เร็วเร็วไม่งั้นเจ้านิวแย่เลย พลังเต็มที่ มันคือ สีเหลือง เหลืองไหม เหลืองไหม เฮ้ยพี่บิงไม่ใช่มันไม่ใช่
ลองก่อน
มันไม่ใช่มันคืออะไรอะ ยามึนงง ผีทำให้น้องตัวเบาหวิวเลยมันไม่ใช่มันไม่ใช่พี่หมิง มันต้องเป็นสีชมพู แล้วก็สีน้ำเงิน ดูก่อนดูที่หม้อก่อนใช่สีเหลืองไหม นี่แหละคือสีที่ถูกต้องทุกอย่างเป็นสีเหลือง ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว
หัวอีกา
เอาอีกามาจากไหนอะ มันมาแล้วนี่แหละสัญลักษณ์ใช่เลย เฮ้ย ไฟ ไหนมีไฟ
วิ่ง
แย่แล้วครับทุกคนตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้ว พี่หมีเราต้องหนีเราต้องหนี เราต้องหนีโยนลงไปก่อนหนีหนีหนีไปเร็วนิวนิว
นิว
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 นิวไปไม่ได้เหรอเดี๋ยวนิวโดนสะกดจิตเราต้องหนีขึ้นไปพี่พี่หมีลิฟต์ลิฟต์อยู่ทางนั้น แต่ว่าทำไมมันมี รากไม้เต็มไปหมดเลยดูเจ้านิวที่ถามเจ้านิวเจ้านิวบอกว่า ไฟ เฮ้ยเร็วเจ้านิวกำลังกลัวไฟ งั้นต้องทำให้เจ้าเด็กมีไฟเร็วๆเร็ว เอาขวดนมให้กินพี่หมิงเร็วๆ เร็วๆเลย มาเจ้าเด็กกิน ไปเลย ไปเอาเจ้าเด็กไปเผาเลย เร็วเจ้านิวกำลังกลัว เร็วๆเข้าเอาไปเผาเผาต้นไม้ไม่ใช่เอามาลงที่เดิม เผาต้นไม้เราจะกำลังจะขึ้นลิฟต์ เราต้องเผาต้นไม้ออกจากลิฟต์พี่หมิงไม่ใช่โยนเด็กเข้าไป โอ้เหนื่อย ใช่ โอ้ ถูกต้องโอ้ปวดหัว โอ้
นิว
โอ้ ในที่สุดเราก็หาทางเข้าลิฟต์เจอแล้ว นี่ไง เสียงอะไร อุ้ยหรือว่าสิ่งที่เราตามหามาตลอดมันอยู่ข้างบนนี่เอง อุ้ยเอ้ย เด็กผีไปให้ออกไปด้วยพี่หมีมีของเล่นอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนเขาโวยวายพี่หมี อุ้ย เฮ้ยเล่นกับฉันสิอุ้ยออกไม่ได้พี่หมี จำได้ไหม จุกนมฉุกเฉินจุกนมฉุกเฉินลงไปเอาลงไปเอาเร็ว อยู่ในห้องครัวเร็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 วจุกนมฉุกเฉินจุกนมฉุกเฉินอยู่ไหนเร็วสิ เอ้ย
เร็ว
เร็วเจ้านิวกลัวมากเลยเจ้านิวแป๊บนึงนะนิว ไม่เป็นไรนะนิว ไปเลยรีบขึ้นไปเร็ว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  ไม่ใช่ทางนี้ ว้ายทางนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เร็ว ช่วยไม่ได้ไหมเนี่ยจะช่วยได้ไหมเนี่ย เอาจัดปากไปเลยเด็กผีไป นี่ไง
นอนไป
เฮ้ย ในที่สุด ประตูก็เปิดแล้วอุ้ย นี่มันไจโรสเฟียร์ ไดโลสเฟียร์เรืองแสง แย่สิ เราต้องทำยังไงอ่ะ เราต้องทำยังไงถึงจะหยุดเขาได้ เราต้อง หมุนทั้งสามอันให้ตรงกันแน่เลยพี่หมิง ให้พร้อมกันด้วย ให้อยู่ในระนาบเดียวกัน เราต้องทำให้อยู่ในระนาบเดียวกัน รอดูจังหวะก่อนสิ อีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เราต้องไปดึงสวิตช์ลงให้พร้อมให้หมด ให้อยู่ให้วงแหวนเนี่ยมันอยู่ในที่เดียวกันพี่หมิง ใช่ เราต้องดึงลง ดึงลง ดูก่อน อย่าเพิ่งให้ไฟฟ้าลงมา พร้อม สับ ในที่สุด ในที่สุด เราก็ทำได้
เฮ้ย
แต่ว่าเจ้าเด็กผี เจ้าเด็กผี ทำอะไรอะ เอ้ย แย่แล้วพี่หมิง แกน แกน แกนกลางหายไป ไม่ได้แล้ว เราต้องรีบตามหาแกนกลาง ออกไม่ได้ ต้องไปตามหาแกนกลาง ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง เร็ว แย่สิครับน้องๆ ตอนนี้แกนกลางของไดโทเฟีย ถูกเจ้าเด็กผีทำลายไปแล้ว
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ย เจ้าเด็กผีเอาไปแล้ว แยกชิ้นส่วนอีกต่างหากเฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้วหนี หนี พี่หมิงหนี หนี หนีเร็ว หนีจ้า
เอ๊ะ ราตรีสวัสดิ์